สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูอาการของ สั่นของรถวีออสนะครับ หมุนติดไม่ครบสูบนะครับ แล้วก็บางครั้งก็ออกตัวดับนะครับถ้ารอบเบานะครับนี่ครับ เราติดเครื่องขึ้นมา test ขึ้นมาก็สั่นครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอา ฝาครอบหน้าเครื่องสีดำนี้ออกก่อนนำน็อต4ตัวนะครับเบอร์10นะครับ ถอดออกนะครับ ปลดน็อตออกนะครับเราก็จะเห็น คอยจุดระเบิดนะครับแล้วก็เอา น็อตที่ยึดคอยออก4ตัวนะครับเบอร์10นะครับนี่ครับ ออกให้หมดเพื่อจะ เช็คคอยจุดระเบิดนะครับทีละตัวหรือทีละสูบนะครับ เริ่มจากสูบ1ก่อนนะครับยกขึ้นนะครับนี่ครับ แทบจะไม่มีผลเลยนะครับสูบนี้นะครับคอยน่าจะเสียแล้วครับ ดูสูบ2ครับเครื่องสั่นนะครับมีอาการนะครับถ้าเรายกขึ้นนะครับสั่นดับเลยนะครับตัวนี้นะครับสูบ3นะครับ ยกใหม่นะครับนี่นะครับติดเครื่องเมื่อกี้ครับ สูบ4ก็ปกติครับยกขึ้นก็สั่นมีแค่สูบ1ครับสูบเดียวนะครับไม่มีผลเลยนะครับ คอยจุดระเบิดเสียแล้วครับนี่คือคอยตัวใหม่ที่เตรียมไว้นะครับ เราก็ต้องถอด ปลั๊กสายไฟแล้วก็เสียบตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ติดเครื่องเทสดูนะครับ เครื่องสั่นนะครับพอเราดึงสูบ1ขึ้นนะครับ ตัวคอยใหม่ที่เปลี่ยนไปนะครับ สรุปนะครับคอยจุดระเบิดเสียนะครับรถวีออสนะครับนี่นะครับ ดูปลายท่อเสียนะครับครับเครื่องนิ่งเรียบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับขอขอบคุณครับ